สวัสดีครับทุกคนแล้วรถก็แบบติดนิดหน่อยแล้วก็ไหลๆแค่ไปกินข้าวกับแม่มาแล้วก็เลยอยากจะชวนแม่คุยเรื่องทองที่มันขึ้นไป
อ่า
ถึง38,000เท่าไหร่นะ38เท่าไหร่
38,550
อันนี้คือราคาเมื่อไหร่
ราคาเมื่อวันศุกร์ที่เท่าไหร่ศุกร์ที่ผ่านมา 29 29
ศุกร์ที่ผ่านมา แล้วจริงๆแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็38,550ถูกปะ
ถูก
วันอาทิตย์เนี่ยถือว่าตลาดทองปิดปะ
ปิดสิ
วันอาทิตย์ตลาดทองปิด
แล้วก็เมืองนอกเขาก็ปิดวัน Good Friday ด้วยขอบคุณพระเจ้าเขาตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
อ่า อ่า อ๋อก็คือราคาทองจะไม่ขยับเหรอ
กับทองไม่มีขยับตั้งแต่
ขยับเธอแต่เธอต้องขยับไหม
ราคาทองไม่
ฉันอยากให้คนดูเห็นหน้าเธอด้วย
<laughs> ราคาทองไม่ขยับตั้งแต่วันศุกร์ค่ะศุกร์เสาร์
อ่า อันนี้ อันนี้อยากให้ทุกคนที่กำลังฟังอยู่ถือว่าเป็นข้อมูลแล้วกัน
อ่า
จากเจ๊กุ้งที่ขายมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จ้า
คือเพราะว่าบางอย่างข้อมูลผมก็ถามแม่ เนาะก็เลยเพราะว่าเราไม่ได้รู้ลึกไงนี่ไม่ได้ยืนหน้าร้านแต่แม่ยืนมานานไง
อ่า จ้า ใช่ เพราะว่าใครที่อยากรู้เรื่องราคาทองอะไรเงี้ยก็
อืม
ไปโหลด
ยังไง
เว็บไซต์สมาคมค้าทองคำที่เป็นรูปทองเหมือนเรือนะลูก
คือเราสามารถดูราคาทองได้เองเลยไปโหลดไว้
อืม อันนี้เลยไปโหลดไว้
สมาคมค้าทองคำ
ใช่อันนี้เลยดูแล้วกันว่า
ใช่ป่ะ อ่า
มันดีขนาดไหนอ่ะ
แสดงว่าเอาแต่เอาจริงๆนะพูดให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วสถานการณ์แบบเนี้ย
อ่า เออ
ที่มันขึ้นพรวดพรวดพรวดเนี่ย
มัน
มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติ
มัน ใช่ใช่มันไม่สถานการณ์ปกติถูกถูกถูก
ถูกไหมแม่ อันนี้พูดให้คนเข้าใจก่อนเพราะจริงๆแล้วอ่ะทองมันไม่ได้ขึ้นลงสูงพรวดพรวดขนาดนี้
พูด ตลอดแบบนี้มันก็อาจจะมีลงบ้าง
มันก็มีลงมีขึ้นสลับกันแต่ว่าการที่ขึ้นต่อเนื่อง
แต่ เออถูกต้อง
แบบจาก32,000เป็น 38,000ภายในเวลา3 เดือนเนี่ย
อ่า ไม่ เออ
มันไม่ใช่เรื่องปกติ
ไม่ใช่เรื่องปกติถูกถูก
ถูกไหมแม่ เออ หนูควรซื้อดีไหมคะตอนนี้
ดีค่ะ
แม่จะบอกว่าไง
ดีค่ะซื้อเลย
ดีในเคสไหนอ๋อ
นี่เอาดีในเอาหนูจะเอาแบบไหนล่ะถ้า
เรา จะบอกให้คนซื้อเลยเหรอถ้าเกิดสมมติว่าคนเขาบอกว่าหนูมีเงินเย็นอยู่อะค่ะหนูอยากจะซื้อสัก5
หนูมีเงิน อ่าถ้ามี
บาทอะหนูควรซื้อในราคานี้ไหมคะเจ๊กุ้ง
เออ อะ
อ่ะ
ถ้าหนูมีเงินเย็นใช่ไหม
เธอจะแนะนำเขายังไง
ซื้อเลย
ก็คือในกรณีที่
อืม เงินเย็นนะลูกเออซื้อเลย
ถ้ามีเงินเย็นนะ อ๋อเพราะอะไรอ่ะ
ถ้าหนูเงินนิ่งหนูซื้อเลยยังไง
เพราะว่าเงินนั้นเราไม่ได้ไปแตะต้อง
เราไม่ได้แตะต้องแล้ว
ซื้อได้เลยเหรอ
ซื้อเก็บนิ่งนิ่งไปเลยลูกยาวๆ
ยาวๆเป็นความรู้โอเคบ๊ายบาย